กระแสแรงไม่มีแผ่วสำหรับพระเอกจี๋สุทธิรักษ์ทรัพย์ว ิจิตรที่เป็นที่น่าจับตามองตอนนี้งานเข้าแบบรัวๆทั้งงานแสดงรวมถึงล่าสุดรับงานพรีเซนเตอร์ครั้งแรกสำหรับ SIBLING แบรนด์สกินแคร์ออนไลน์คุณภาพที่มีมานานกว่า สี่ ปี พร้อมกับได้เปิดตัวครีมกันแดด SIBLING Daily Aqua Shield All ยู วี Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 อย่างเป็นทางการณลานหน้า EVEANDBOY The Underground ชั้น LG Siam Square One ท่ามกลางแฟนคลับที่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลามสำหรับการรับบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์ SIBLING ในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตของจี๋สุทธิรักษ์โดยเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่มีความใส่ใจในการดูแลตัวเอง ซึ่ง SIBLING Daily Aqua Shield All ยู วี Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นักแสดงหนุ่มก็มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ได้ทดลองใช้ปรับสูตรเก็บ feedback มาเรื่อยๆจนได้มาเป็นกันแดด SIBLING สูตรปัจจุบันทำเอาแฟนคลับตื่นเต้นดีใจพร้อมประกาศ support ใช้ครีมกันแดดตัวเดียวกันกับที่จี๋สุทธิรักษ์เลือกใช้ด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์กันแดด SIBLING นะคะ
ครับผม
ก็มีพี่จีเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
มีน้องแป้งเป็น ซี อี โอ นะครับ
<laughs> ทำไมถึงเลือกพี่จีใช่ไหมคะ แป้งก็คิดว่าเราเนาะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใส่ใจกับลูกค้ามากๆนะคะ แล้วก็การที่เราจะได้แบบว่าอยากได้พรีเซนเตอร์มาสักคนหนึ่งอะเราก็คิดมาแล้วล่ะค่ะว่าอยากได้คนที่ใส่ใจคนใส่ใจการดูแลตัวเองเนาะแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างนาทีเนี้ยต้องพี่จี๋สุทธิรักษ์เท่านั้น กันแดดตัวนี้นะคะ ก็แป้งอยากจะบอกว่าเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบาสบายผิวมากค่า เอส พี เอฟ โอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญคนเป็นสิวสามารถใช้ได้เนื่องจากว่าเรามีการ formulate จากประเทศญี่ปุ่นด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ เราสามารถทำให้คนเป็นสิวว่ามีความมั่นใจจากการใช้ครีมกันแดดด้วย เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญกับผิวของทุกคนมากๆ อย่างที่พี่จีตอนนี้ก็ใช้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ครับผม ใช่แล้ว
เหมาะมากๆเลยค่ะ คือถ้าสมมติใครที่แบบว่ากังวลว่าความเหนียวเหนอะหนะไหมคือไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าตัวเนี้ยรับมือกับคนไทยได้ดีมากๆ ไม่เราไม่เหนียวระหว่างวันแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยด้วยความที่ว่าเราใช้นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเราก็เลยอยากจะทำตัวหนึ่งที่มันบางสบายผิวจริงๆ ตัวแป้งเองเนาะก็เป็นผู้ใช้จริงคนหนึ่งเลยถ้าไม่ดีเราไม่ทำค่ะ ประมาณ สาม ปีได้เลยค่ะ จะบอกว่าสูตรเนี่ยแบบว่าโหดมาก แล้วก็ดีใจมากที่พี่จีก็อยู่ในช่วงที่แป้งพัฒนาสูตรด้วย
ลองใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่า
ใช่
จนถึงแพ็กเกจปัจจุบันครับ
ใช่
ว่าผมดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่เขาเชื่อใจให้เราเป็นเป็น representer ของตัวแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณแป้ง
ขอบคุณพี่จีเหมือนกันนะคะ
ด้วยครับ แล้วก็แล้วก็ผมเองก็มั่นใจในตัวแบรนด์ด้วยเพราะว่าก่อนที่จะตอบรับอะครับ ก็ขอลองใช้ก่อนแล้วก็
อืม
ถามแป้งเยอะมากว่าส่วนผสมเป็นยังไงใช้แล้วแพ้ไหมเนื้อครีมเป็นยังไงส่งมาให้ใช้ก่อนเลย
ใช่ เขาเป็นคนแบบช่างเลือกมาก ๆ เลย แล้วเขาเป็นคนเหมือนแบบเขาเป็นสายเนิร์ดที่ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ศึกษาเรื่องสารสกัดมากๆ เราเรารู้สึกเซอร์ไพรส์ตรงนี้มากๆ แล้วก็ดีใจที่แบบว่าพี่ชอบด้วยนะ
ก็เลยค่อนข้างเหมือนกับพูดได้เต็มปากว่าตัวนี้มีส่วนผสมที่เราค่อนข้างไม่ใช่เราค่อนข้างเราเรามั่นใจที่จะบอกทุกคนว่าเฮ้ยมันมันโอเคเลยผมออกกองทุกวันยังไงผมต้องทากันแดดเป็น base อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กันแดดตัวเนี้ยทาแล้วก็แต่งหน้าได้ง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางทีอ่ะต่อให้ไม่แต่งหน้าทาแค่กันแดดอย่างเดียวมันก็
ก็รอ
มันก็ค่อนข้าง cover ผิวให้มีให้มี moisture แล้วก็สีผิวโอเคเลยครับซึมเร็วมากครับซึมเร็วจนผมตกใจเพราะว่าเพราะว่าใช้ตั้งแต่สูตรสูตรเดิมแล้วสูตรเดิมก็เร็วประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สูตรปัจจุบันคือต่อให้จะบีบแล้วเลยป้ายครับหมายถึงว่ามันเยอะใช่ไหมผมก็โปะไปที่หน้ามันไม่เยอะมันไม่วอกอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันค่อนข้าง
มันมาซึมจริง
blend in ไปกับผิวได้ในเวลาไม่นานครับ
มั่นใจว่าใช้ได้ค่ะ เราใส่ Active ที่ค่อนข้าง cover มาก ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Lumiseed นะคะ ซี ทู Bisabolol แล้วก็ Aqua Ceramide จะบอกว่าทั้งหมดตรงนี้เรามี trade name ด้วย สังเกตได้เลยในผลิตภัณฑ์นะคะ จะมีตัวเอ่อชื่อสารสกัดอยู่ข้างหลอดเลย ถ้าไม่ใส่ตามเปอร์เซ็นต์ Active นะคะ เราไม่ได้ตัวนี้อยู่ข้างหลอดค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย
เหมือนเหมือนที่เสริมที่แป้งพูดไปเมื่อกี้ครับว่ามันมีเรื่องส่วนผสมของการที่คนมีแต่สิวก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆอ่ะกันแดดตัวนี้นอกจากจะกัน ยู วี แล้วมี เอส พี เอฟ สูงแล้วอ่ะมันยังมีส่วนผสมที่ทำให้ผิวแข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้ผิวเสื่อมช้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังไงก็ตามขออนุญาตตรงไปตรงมาต่อหน้าเจ้าของแบรนด์ว่าสำหรับผมนี่เป็นกันแดดที่คุณภาพมากๆครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหากันแดดลองใช้ได้แล้วถ้าเกิดว่าลองใช้ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องใช้เลยแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองใช้คุณน่าจะต้องติดใจเหมือนที่ผมรู้สึก
ใช่ ก็เป็นกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะทางพี่จีนะคะก็ request มาเราพี่จีบอกว่าแบบว่าอยากให้คนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งใจที่จะมาเจอพี่จีเนาะได้รับอะไรที่มันแบบพิเศษมากขึ้นเขาก็เลยอยากพาไปเที่ยวที่เกาะแล้วก็ท้าพิสูจน์ไปพร้อมกับครีมกันแดดของเราใช
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทาแล้วก็ไปตากแดดเป็นวันนะก็เราก็หลบแดดบ้างนะ
่ ใช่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 ไปเกาะกูดค่ะรู้สึกว่ามันไม่เคยมีใครที่แบบว่าทำขนาดนี้พี่จีเขากล้าแล้วก็อยากจะ
ครับเกาะกูดครับ
support เขาด้วย
ทะเลก็ต้องมีครีมกันแดด
ใช่
พาแฟนๆอยากพาแฟนๆไปเที่ยวครับ
ใช่
ราคามันจับต้องได้ไหมฮะเอาจริง
ราคาราคาดีมากๆ ถ้าแป้งมองว่าตัว benefit ขนาดเนี้ยราคาเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบ เนาะแต่ถ้าซื้อวันนี้จะเหลืออยู่แค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เท่านั้น ก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามาซื้อแล้วก็มาอุดหนุนกันด้วย แต่ถ้ากรณีแบบคนไหนแบบว่าอยากมาเจอพี่จีอยากเล่นกิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็สามารถมาเล่น Top Spender ได้ค่ะ